ชมพู่นัดเจอไอซ์ เอมมี่ พลอย สาวๆ นานๆ รวมตัวกันครบแก๊ง ถึงแม้จะกำลังท้องโตอยู่สำหรับคุณแม่ลูกแฝด ชมพู่-อารยาแต่ก็เป็นคุณแม่ที่ดูคล่องตัวมาก แทบจะไม่เห็นว่าชมพู่แพ้ท้อง เพราะยังออกไปนอกบ้านได้แบบไม่มีบ่น นอกจากจะพาลูกๆไปเที่ยวที่เห็นกันบ่อยๆแล้ว ล่าสุดแม่ชมก็ได้นัดเจอกับเพื่อนๆ เรียกว่ามากันครบแก๊งโดยเฉพาะสาวๆเพื่อนสนิท ทั้งไอซ์ อภิษฎา เอมมี่มรกต และพลอยชวพร รวมถึงหนุ่มๆ ทั้งก้องไฮซาลอนและหวานใจของสาวพลอยอย่างกัปตันชลธร นอกจากภาพ group shot ที่เห็นไอซ์อภิษฎาโพสต์ลงอินสตาแกรมแล้ว ก็ยังเห็นในสตอรี่กับภาพบรรยากาศการไปทานโอมากาเสะซึ่งมีการยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเอมมี่กับกัปตัน แถมงานนี้เอมมี่มีโดนเพื่อนแซวด้วยเรื่องอายุที่ห่างกัน และแม่ชมกับ costume สุดชิคใส่เสื้อ oversize ที่บังเอิญใจตรงกับพลอยชวพรที่ใส่มาเหมือนกันเป๊ะ สมกับเป็นเพื่อนซี้สาย fashionista กันจริงคู่นี้ ขอขอบคุณภาพชมพู่-อารยา ไอซ์อภิษฎา เอมมี่มรกต พลอยชวพร กัปตันชลธร ก้องไฮซาลอน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ